เยี่ยมอาพาธหลวงพ่อเชอรี่ท่านออกโรงพยาบาลมาแต่ดูท่านก็แข็งแรงดีนะหลวงพ่อเชอรี่อภิเจโตเนี่ยใครแคยอยู่บ้านตายก็ต้องรู้จักท่านทั้งนั้นแหละท่านเป็นพ้าฝรัง่งที่เป็นบวชคู่กับหลวงพ่อปัญญาปัญญาวิโตแต่หลวงพ่อเชอรี่นี่คนอาจไม่รู้จักแต่ท่านก็ยังอยู่ไว้บ้านตาดนะทุกวนันนี้อยู่มาตั้งแต่ปี06 07 08กนะมาถึงนี่มันสองหมัสนกี่ปีก็ไปแล้วชิดดูดิ ถ้าองค์ไหนอยู่มานานขนาดนั้นนันต้องได้นิสัยองค์หลวงตามาบ้างหลวงพ่อเชอรี่นี่ก็เหมือนกันเนืะ <S <S หวานเราไปกราบท่านที่กุฏิของท่านนั่นแหละปุติว่าประบรรตาพวกเราก็ทราบว่าจะเป็นหลังเล็กๆ <S <S เป็นกุฏิไม้สองชั้นมีบันไดขึ้นหน่อยนึงชั้นด้างล่างก็จะเตีเต้ยๆหน่อยก้มจะพ้นแหล่ไม่พ้นแหล่นั่นแหละจะ <S <S ไปกะท่านท่านก็นั่งอยู่บันไดกุฏิท่านไปกะท่านสอนไปกบท่านท่านสอนท่านหลานหน่อยมาหามาเยี่ยมหลวงพ่อ หลวงพ่อไม่สบายบกำกาบท่านไม่ได้สนทนาอะไรกับท่านมากหรอกเมื่อท่านมีนิสัยมาจากองค์หลวงตานะ่ยท่านบอกอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งท่านก็พูดอย่างเงี้ยท่านไม่ยุ่งกับคนนะนอย่ายุ่งรู้จักไหมอย่ายุ่งนะประหลังดุ้ดทั้งน่ารักทั้งน่าเคารพเมาท่านได้นิสัยมาองค์พระแม่ผู้จัดสอนมาอ้ยน่าเริมใสนะ เป็นฝรั่งแต่น่าเลื่อมใสไม่ได้แพ้พระไทยข้อประพฤติปฏิบัติก็ไม่ได้แพ้ใครเลยตั้งแต่องค์หลวงตามารภาพปี5 4สมาจนถึงเวลานี้ท่านยังไม่เคยออกไปฉันข้าวเลย10ปี5 4สี่นี่มัน6 4นะไม่กินข้าววา10ิปีเลยนะคนก็ถวายเนยบ้างน้ำอะไรบ้างให้ท่านแต่ท่านไม่เคยออกไปสละเลยตั้งแต่องค์หลวงตานิพานไวแล้วเนี่ย สิบปีนะ่ะคิดดูไม่กินข้าวอะ่ะท่านทำาท่านมาเป็นสิบปีฉะชันเนยบ้างอะไรบ้างปนมัดบ้างน้ำปนนานะอะไรบ้างของท่านเรียกว่าได้อดอาหารก็เป็นนักอดอาหารชั้นยอดอะ่ะถามท่านหลานจริงเหรอท่านจานจริงเนี่ยท่านไม่ออกไปสิบปีแล้วเนี่ยท่านในนิสัยขององค์พระแม่กรูจานจริงๆเนาะท่านเดินเจ็บขยะบ้างอะไรบ้างแปดสิบห้าปีแล้วนะอยู่บันตาดมาว่าหกสิบปีแล้วนะเนีเล่นๆเหรอ อยู่มา2 5 0 6 0 7นเะเป็นเนมโตโตก่อนแล้วก็ไปยติวัดบรวรนี้เบสว,วิหารคู่กับท่านหลวงพ่อปรรัญญาปัญญาวัดโตหลวงพ่อปรรัญญาบวช2อง9กบวชกับหลวงพ่อสดหลวงพ่อสดวัดปากน้ําเป็นอุปชาท่านก็ประพฤติปฏิบัติตามหลวงพ่อสดวัดปากน้ําจากนั้นก็ไปอยู่กับหลวงพ่อปัญญานั้นแทพิคุวัดชนประธาน การปฏิบัติก็ยังไม่สมใจ ừ, พอมาว่าป้าปันตาท่านนั้นน่ะลงพระแม่กูจาร์ลงตามาหาบัวสุดส่วนเลยเจอแล้วของจริงว่าเง้นเถอดนี่พระพหลาท่านว่าเองนะเจอของจริงแล้วหาว่านานแล้วท่านเหล่านี้เป็นผู้มีปัญญาทั้งนั้นพ่อเชอร์รี่พี่เจโตก็เหมือนกันเป็นเพชรเม็นง,งามของว่านปปันตานะเวลานี้นะก็เดินออกไปองค์ไหนพูดมาก้าก็เหท่านก็จะตะโกนดุเหมือนกันเจ้าจ๋าเจ้าจ๋าเจ้าจ๋า พูดเหมือนนอกแก้วน้อกุญทองไหนไปพูดบางๆที่มันบหนตาท่านก็จะเดินบา้านพวกแก้วจา๋าแก้วจา๋าพระประหลังท่านดัดนิสัยพระไทยท่านก็เด็ดขาดเหมือนกับหลวงพ่อปัญ,ญญานั่นแหละเหมือนกับนิสัยองค์หลวงตาอยู่กับหลวงตามานานขนาดนั้นถ้าหลวงตาได้เป่าหัวเสกห้อยองไหนแล้วแล้วก็ไม่ต้องห่วงเลยท่านนั้นเดินจรงกลมจริงภาวานาจริงท่านจันสอนที่เป็นเพื่อนเรานี่ก็เป็นอุปถาของท่านมาก่อนแต่ก่อนนี่ท่านจันสอนอุปถา ดูแลท่านแต่ตอนนี้น่าจะเป็นองค์อื่นโอ้นยนั่งกราบท่านอย่ายุง่งอย่ายุง่งอย่ายุง่งรู้จักไหมอย่ายุ่งเห็นไหมท่านบูน,น้าฝังเนะี่ยนั่นไม่ยุง่งเหยิงบุญบายกับใครใครเลยพระไทยเรายังไม่ได้ขนาดนั้นเลยยังยุ่งอยู่หลวงพ่อเฉลีย่ยไม่ยุง่งประวัติของท่านท่านจันลานลให้ฟังว่าท่านก็เป็นทหารด้วยและบารดาบิดาของท่านก็เป็นระดับเศรษฐีหลวงพ่อเฉลีย่ยนี่นะ มีโรงพยาบาลเอกชนของตัวเองมีสมบัติมีที่ดินเยอะที่แคนาดาส่วนหนึ่งเขาก็าให้ท่านแล้วทีนี้ท่านอยู่มาอยู่มาที่เวบลันตาดนี้เขาเป็นลูกชายคนเดียวท่านก็มีครอบครัวแล้วมั้งมีลูกหนึ่งคนทีนี้พอมาบวชแล้วบิดามารดาเสียก็ให้กลับไปรับสมบัตินี่เป็นอสังหาริมทรัพย์นี่เยอะเงินก็สี่ห้าร้อยล้านเนอะท่านก็ไปกราบองค์พระแม่กุญจาร์หลงตาว่าเนี่ยทั้งนั้นมารดาบิดาเสียแล้วอะไรแล้ว จะต้องไปจัดการเรื่องทรัพย์สมบัติถ้าไม่ไปจัดการทั้งรัฐเขาจะยึดคืนหมดนะไม่กราบล้องตาลวงตาบอกว่าไม่ต้องไปหรอกท่านก็ไม่ไปนะีท่านก็มอบเกินรัฐบาลไปเลยทรัพย์สมบัติที่เป็นโรงพยาบาลที่เป็นอะไรต่อมีอะไรท่านก็ไม่เอาไปเอาเลยนะท่านก็ปล่อยแนะม่กุจานว่าไงท่านก็ว่าง,งาั้ยของพ่อเอรีเนะี่ยถ้าอย่างพระบ้านเราพระไทยเราเป็นบ้านทรัพย์สมบัติตั้งแต่ของอันนั้นอันนี้ สู้ฝรั่งไม่ได้นะดังนั้นเรื่องเงินเรื่องทองอะไรนี่ท่านจะไม่ค่อยพูดถึงเมื่อท่านมีมาพอแล้วท่านจะยไม่ค่อยไปพูดเรื่องนี้หรือขอคนทาบุญทาดานเลยท่านลาคาญท่านเพราะท่านเหล่านี้ท่านมีมาพอแล้วเคยมีมาแล้วแล้วก็มีมาแล้วไปสมบัติของตัวเองแล้วด้วยไม่ต้องไปหาขอใครท่านก็ยังไม่เอาท่านก็ปล่อยวางว่านไปกราบท่านนะ เคยอยู่ร่วมกันกับท่านสมัยเราไปจำพรรษาที่มัตาะท่านก็ไม่เคยไปอยู่ที่ไหนที่อื่นนะนอกจากไปพรรษาเดียวมั้งที่วัดป่านาะคาน้อยนั้นท่านก็อยู่แต่วัดป่ามัณานะนั้นน่ถ้าเห็นปฏิปทาเห็นกิริยาท่าทางของท่านถูกฝึกมาจากกรงหลวงตานะในพฝรั่งนะนไม่ยุ่งเหยิงมุ่นหมายกับใครเลยนะท่านบอกอย่ายุง่งอย่ายุง่งท่านญาเทศนะนะ้าฟังท่านจะพูดอย่ายุง่งรู้จักไหมอย่ายุง่ง คือไม่ต้องไปยุ่งมากพูดมากกับผู้กับคนท่านสอนคนนะท่านก็สอนอย่างนั้นองค์หลวงตาชอบพูดว่าอย่ายุ่งอย่ามายุ่งนะอย่ามายุ่งหลวงตาองค์พระแม่กุญแจหลวงตามา,าบัวท่านพูดอย่ามายุ่งเลยคํานั้นก็เป็นคําที่หลวงปู่เชอรี่พภิเจโตท่านใช้ก็ถือว่าได้ไปกราบพระดีๆสี่วัดป่าบรรดาองค์หนึ่งบรรยากาศที่เป็นบรรดาก็เ,าเป็นบรรดาเดียวอย่างเดิมเป็นที่ส่งคุณค่า มีสีราจราวัดอยู่ที่นั่นอย่างไรเสียก็ที่อื่นก็ไปสู้ยากในวัดปฏิบัติที่นั่นก็ไปเห็นเห็นหลวงพ่อชูรี่นี่แหละอยู่เก่ามาตอนนี้ท่านบวชศูนย์ติที่วัดปรวรนนิเวศวิหารโดยสมเร็จทั้งราชองค์เดิมเจริญสุวัฒโนนั่นแหละเป็นพระอุปชาแล้วก็อยู่บันตาดก่อนศ8อีกนะ อายเกือบหกสิบปีท่านอยนู่วัดประบรรต์มานิสัยของท่านได้จากพ่อแม่ครูอาจารย์มาทำาพูดคำจา,ขอ,าของท่านก็เน้นหนักไปทงังศีลทางธรรมน่าเลื่อมใสนะเห็นแล้วแต่คนอาจจะไม่รู้อาจจะมองผ่านไปองค์นี้แหละหน่าสนใจน่ากราบไหว้เป็นเพชรเม็ดง,งามอยู่ในวัดประบรรต์ที่หลวงตาท่านได้สั่งได้สอนสก็ดูสีทรัพย์สมบัติท่านมีมากขนาดไหน เป็นลูกคนมีเงินมีทรัพย์ถึงเวลากต้องไปเอาสมบัติพระแม่กุญจารวงตาไม่ต้องปล่อยวางเลยสลายเลยถ้า <c oughs> ไม่ไปแล้วก็ไม่สนใจเหมือนกันเอาครูเอาอาจารย์เอาคําสอนหลวงตาไเป็นหลักเชื่อครูเชื่ออาจารย์ถือครูถืออาจารย์อย่างแน่นหนามัน่นคงหนักแน่นมัน่นคงนี่ก็ผู้ใดททันทั้งหลายได้ฟังว่าพระบัณฑิตยังมีพระดีๆที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นทายาทธรรมของพระแม่กอาจารย์ อีกอย่างมีและก็โดดเด่นเสื้อด้วยเนะพอ่อเชอรี่พี่เจโตถ้าใครไปที่วัดปัาบันตาอย่ลืมมองมอง,มองดูเห็นท่านเดินผ่านรีบกราบบ่ายบูชาเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขทางธรรมขององค์พระแม่กุจารหลงตาแต่าการพูดการจาของท่านก็มีเด็ดเด็ดนะแต่ท่านก็เป็นพระที่ได้นิสัยมาจจกองค์หลงตาไม่มากก็น้อยต่างจากรูปอื่น เยอะอยู่นะผู้หลังนี่ไม่ธรรมดานะเขาลงใจอะไรแล้วพยายามประพฤติปฏิบัติแต่เฉพาะท่านครูบาอาจารย์ที่เล่ามานี้นะอัเป็นถึงท่านครูท่านอาจารย์ผู้ใหญ่แต่ท่านก็ไม่ได้แสดงตนว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอาจารย์ของใครเลยนะท่านมาปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นท่านไม่ได้มาาอะไรท่านไม่ได้มาหาทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศอะไรลาภสักการะอะไรก็ไม่มี ท่านมา,สาแสวงหาความพ้นทุก,กข์จากหัวใจของท่านแล้วท่านก็เจอสถานที่คือหลวงตาแต่ผู้สอนธรรมผู้ให้ธรรมผู้สอนธรรมนี่ก็อย่างธรรมดาใครก็สอนได้แต่ผู้ให้ธรรมคือให้ความจริงนี่ต้องเจอของจริงท่นนั้นถึงจะให้กันได้ต่างกันในพูดถึงหลวงพ่อเชอรี่อภิเจโตท่านอยู่ท่านเป็นหลักเป็นใจเป็นหลักใจให้กับดปะบรมตาแล้วก็ปฏิบัติตตตของท่านก็ดีงาม พูดถึงท่านเราก็ปลื้มใจนะที่วัดป่าบันตาที่องค์พระแม่กุาจาร์ท่านสร้างขึ้นมาท่านสอนขึ้นมาผู้ทําตามชั้นยอดยังมีอยู่ผู้เดินรอยตามชั้นเยี่ยมก็ยังมีอยู่แต่ผู้มีจิตใจไม่ติดในโลกามิตรเาิเนินทางโลกุตระก็ยังมีอยู่ในวัดป่าบันตานยยุคในสมยนัยไหนก็ยังมีมต์ขลังเดินไปเมืม่อวานนี้ดูข้างในดูแล้วก็เหมือนพระแม่กุจาร์อยู่นะวัดปฏิบัติอะไรก็ พราะในวัดปราบบรรตาดเขาไม่มีสร้างนะที่สร้างๆหนะึ่งคืออยู่นอกวัดนู่นนะทางในวัดก็ยังเหมือนเดิมกุฏิกุตังก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนกับองค์หลวงตาอยู่อย่างเดิมนั่นแหละโรงปรนานะอะไรก็อย่างเดิมที่นั่งที่อะไรก็ยังเป็นเหมือนเดิมมดทุกสิ่งทุกอย่างบ่สุใจท่านก็รักษาของท่านมามาถึงท่านท่านพระอาจารย์สุธรรมสุธรรมโมก็รักษาต่อไปครูบาอาจารย์เหล่านี้น่าชื่นใจจริงๆนะ ท่านเสกหม่อมเอาไว้อย่างดีสั่งสอนเอาไว้อย่างดีนี่เหลือเลือทีเดียวนะผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน